เอ๊ะมากะเดมากะเดเมื่อวานผมเติมตอนกี่โมงวะมีใครจำได้ปะ ไหนวะ เชียพี่แบงค์กันลานวะ
มายืนรอเนี่ยนะ อยู่ยันหกโมงมั้ง
ไหนวะอยากย้อนดูไฟวะแล้วกดซับช่อง
เออไม่ต้องยืน
มึงคือ
หมุนมันใช้โปรเทคปัดคารอนเราใช่ไหมเราจะใช้ได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
มันยังไม่ห่อเว้ย
ไม่ไม่เอาส่งเข้าบ้านส่งว่าตัวส่งเข้าบ้าน
ไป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 
ใครเปิดหมอกใครเปิดหมอกใคร
ที่นั่นอยู่
แล้วจะพังไอ้เหี้ย
ผมซ้ำต่อ
จัดเลย
เฮ้ย
ไอ้ปืนถือมีไรปืน
ยิงให้ พี่ รอตบเพื่อนรอตบเพื่อนไปไป
ใครเปิดหมอกใคร
พี่ตู้ไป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 แล้วไปว่าไปว่า
ห้าคนเลยถนนทางเข้าคุกห้าคนเลย
นี่นี่
แม่งไม่คุกวงในวะ อ้าวมีย้อนหลัง
เนี่ยแกงใต้ตีนี่ควายไม่ไหวกูไอ้เหี้ยโง่
ไปเก็บชั่วโมงสิละเอา ก็นี่ไงพี่ผมฟาร์มอยู่อ่ะพี่
ไอ้กู
เฮ้ยมัน
ฟังกูฟังกูฟังกู
เดินเกาะเดินเกาะ
ฟังฟัง
ฟังพี่ไปฟัง
ขับขวาไปเข้าหลังมันตรงรถมันเห็น
ขับขวาไปเข้าหลังตรงรถมันตามตามมาตาม
ไป เป็นเหี้ยเลยวะมึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้
เอ็มพีไว้
เอ็มพีนะ
แยกเล่นเอ็มพี
เอ็มพีนะตัน
ลงเลยลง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 เอ็มพี
ลงเลยได้เลยได้ลง
ลงลงใส่
ลงเลยลงเลยลงเลยไม่ใช่การหลังขึ้นไปไม่ใช่การหลังมาขึ้นไปเลยมึงวิ่งใส่มาเลยมึงวิ่งใส่มาเลยมึงวิ่งเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย
ชนเลยตามไปชี้
ไม่ใช่การหลังขึ้นไปไม่ใช่การหลังขึ้นไปไม่ใช่การหลังขึ้นไปเลย เอามันกลับมาเอามันกลับมาจับอย่างนั้นอย่าลุกเกินไอ้ดาวอย่าลุกเกินมึงอย่าไปลุกเกินนี่นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงไม่ใช่การหลังมึงขึ้นมาดิมึงไม่ใช่การหลังมึงขึ้นมามึงตีหัวทำมีอะไรมึงขึ้นไปข้างหน้ามึงไม่ใช่การหลังมึงขึ้นไปไอ้ดากามึงขึ้นไปข้างหน้ามึงขึ้นไปข้างหน้ามึงไม่ใช่การหลังมึงขึ้นไปดิ มันจะมาเล่นข้างหลังกันทำไม มันจะมาลีมันจะมาลีมันจะมาลี มันจะลีมันจะลี
ไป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 
มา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 
จีพีดันมาจีพีดันมาจีพีดันมาเอ้ยมาเอาศพเพื่อนเราออกจีพีดันมาเพื่อนฟังกูจีพีดันมาเพื่อนไหวอยู่มาเพื่อนมามา
กลางไฟแรงกลางไฟแรงกลางไฟวาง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 
เขาเล่นเขาเล่น
ยิงไม้ให้หน่อยยิงไม้ให้กูหน่อยยิงไม้ให้กูหน่อย ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย หลบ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 อย่าระวังไม้ระวังไม้
ไว้ไว้ไว้
ดันไปเติมไฟหน่อยดันไปเติมไฟมึงไปข้างหน้าไอ้ไอ้เหี้ยมึงไปข้างหน้ามึงไปข้างหน้า
ข้างหน้ามาเล่นข้างหน้าหน่อยช่วย
มึงไปเล่นข้างหน้า
ไหวไหวไหวฟังกูฟังจากกูเยอะฟังจาก
ยิงให้หน่อยยิงข้างหลังหน่อยยิงข้างหลังหน่อยยิงข้างหลังหน่อยปืนยิงมันหน่อยปืน ลองไหม
ไปจัดเลยเฮียไหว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 
ไปได้ป่ะไปได้ป่ะ
ปืนยิงให้หน่อยดิหมงแม่งเลยเฮีย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
กลับมารวมกันระวังคิด
มาเล่นด้วยกันหน่อยมาเล่นด้วยกันหน่อยอย่าแยกเล่นไอ้เนี่ย ไหวแล้วไหวไหวไหว
อะไรอะอะไรอะหลุดอะไรอะหลุด
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ย
อะไรนะ
หลุดรีบอะ อะไรอะอะไรอะหลุด
เหมือนเหมือนสองควยว่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อะไรอะหลุดอะ ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยแบบหลุดไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ย
ไปข้างหน้าพี่เดีย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
รีเพื่อนเนี่ยรีเพื่อนรีเพื่อนกลับไปในไฟกลับไปในไฟเลยกลับไปในไฟ
เยอะประกาศประกาศชุบเยอะชุบเลยชุบเลย
มึงกลับไปเล่นในไฟมึงกลับไปเล่นในไฟฟังกู โซเพื่อนรีเพื่อน มึงกลับไปเล่นในไฟกลับไปเล่นในไฟกลับไปรีเพื่อนมึงกลับไปรีเพื่อนไอ้เดีย
เดินเข้ากลางไปเล่นเข้ากลาง
จะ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 ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยควายสัตว์ ไอ้เดียมาเล่นด้วยกันหน่อย
มึงไหวมึงไหวน้องมึงไหวบูยังไม่โดนเลย
มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตะถุนไอ้ควายโดนไม่ไหลทำเหี้ยอะไรโดนไม่ไหลทำเหี้ยอะไรเหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตะถุนไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยแกขยะไอ้เหี้ยแกใต้ตีนไอ้เหี้ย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 ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนไอ้เหี้ยใต้ตีนตลอดกาลไอ้เหี้ยใต้ตีนตลอดกาลไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้เหี้ยใต้ตีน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 ไอ้เหี้ยแกงขยะใต้ตีนไอ้สัตว์
มาเอามาเอาศพไป
ของแท้ว่ะ เอาแล้วเอาแล้วช็อตนี้อุ้ย
ตาย ไอ้ควายไอ้สัตว์
แม่ปีศาจเนี่ยปีศาจในเงาเมฆ
ไอ้ยามึงฟังเสียงเพื่อนมึงฟังเสียงเพื่อนแล้วเพื่อนต่อยกูได้เหี้ยอะไรควายต่อยกูได้เหี้ยอะไรโง่อาวุธมีมีควักอะไรควายโอ้ยโดนเมะแม่งเลยสัตว์ไม่โดนเมะ มึงเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกันฟังเสียงกันฟังเสียงกันเล่นด้วยกันเอาตัวเองให้รอดเอาตัวเองให้รอดมึงไหวกันเลยไอ้เหี้ยแกงขยะไม่เลิกกับเราหรอก มันไม่ไหวกับเราหรอกไอ้เหี้ยขยะนี้มันไม่ไหวกับเราหรอกไอ้สัตว์
เพื่อนมันกลับมาเล่นกับเพื่อน
ไปไป ไป
กลับมาเล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนหน่อย
มันจะชุบตรงนั้นพี่มันจะชุบตรงนั้น
อันนี้ไม่ไฟในเหรอเนี่ยนี่
เพื่อนเพื่อน
ไฟในยังไม่นวลเท่านี้อ่ะกูบอกให้
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
สวยทิปนินจาโดนนินจาเยี่ยโง่
อย่าลงตัวเดียวกันมึงอย่าลงตัวเดียวกัน
ฟังฟังหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหาเพื่อน กูตาย
มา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 เล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นกลับมาเล่นตรงที่พวกเร็วกลับมาเล่นป้ายเขียวป้ายเขียว
เอ็นอาร์กลับมาเล่นป้ายเขียว
มันอุ้มไปเราอยู่มันอุ้มไปเราอยู่ตรงนี้
เหี้ยอะไรเลยเธอฟังเสียงกูมาเล่นตรงเสียงกูมาเล่นตรงเสียงกูมาเล่นเสียงกูป้ามาเล่นเสียงกูเร็วมาเล่นเสียง
ตายเลื่อนหมดเหี้ย
ตายไอ้เหี้ยแม่งแผ่วไอ้เหี้ยแม่งแผ่วไอ้เหี้ยกาไอ้สัตว์มึงฟังเสียงกู เหี้ยเสียงกูตรงไหน
กูตายกูตายเพื่อนกูหน่อยกูอยากด่ามันมั่งกูอยากด่ามันกูอยากด่ามันมั่งอ่ะ ตายตีน ตายตีนเตี้ยใต้ตีนใต้ตีนฟังกูไว้นะมึงไม่ยอมชนะกูหรอกไอ้เหี้ยใต้ตีนใต้ตีนคือใต้ตีนอยู่ทั้งคำเลยควายสัตว์เหี้ยขยะกระจอกเหี้ยโง่ เหี้ยไม่อยากแก๊งกูแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับไอ้ควายเหี้ยมันลุกกี่คันก็ไม่ไหวไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกเหี้ยโง่เหี้ยควายเหี้ยโง่เหี้ยควายเหี้ยโง่เหี้ยควายเหี้ยโง่เหี้ยโง่เหี้ยสัตว์
เฮ้ยมันมันน่าจะออกเบียร์นะ
หรอ
มานี่เมื่อพอ
กูกูกูรู้ละช่องนี้ต้องรู้ตอนไหน กูฟัง
ไม่มีอีกแล้วไง มาเลยมึงไหวมึงไหวป้ามันยัง
มันคนนึงไปไป
ฟังฟัง ถนนถนนทางเข้าคุกห้าคนเลยถนนทางเข้าคุกห้าคนเลย
นี่นี่นี่
มึงเป็นไหมนะมึงตามเป็นเปล่าไอ้สัตว์
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจุ่มจุ่มยิงยิงยิงก่อนยิงกับกูเลย
อย่าลงปะกว่า
ชิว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 
คนเลยมีแต่พวกควาย
ชิวชิวชิวมีแต่ ไอ้โหลโหลมึงจะไปไหนควายโหลโหลมึงจะไปไหน
ชีเล่นชีเล่นชีเล่นกูอยู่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 
เฮ้ยบนเข่ามาได้ปะบนเข่ามันคนนึงได้ปะขอคนนึงขอคนนึงได้ไหม
เลี้ยงหมดเลยเล่นเล่นเล่นเลี้ยงหมดกูเลี้ยงหมดเลย
ไปมาไปกดเท่าไหร่กดเท่าไหร่
เออไม่ไม่ไม่มึงกดให้กูแล้วปะ มึงมีกรอบบนรถ
ชิดชิดเล่นเล่นเล่นกูเลี้ยงหมดเลยชิด
ไปไปไหมอ่ะ
เหี้ยอะไรควาย
หมายเดียว หมายเดียว
เหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
ไปไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไอ้เลี้ยงรถกูเลี้ยงรถกูเลี้ยงรถกู
ไม่พูดได้ตัดฮะมึงหนีทำเหี้ยอะไรตัด
ไปเหี้ยปากดีจัดไอ้สัตว์จะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเหี้ยควาย
ไอ้เลี้ยว
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยเพื่อน
ให้เขารู้ก่อน
สองคนตรงกูสองคนถนนหน้าคุกตรงที่เบิกรถสองคนตรงที่เบิกรถ
จุ่มจุ่มเปลี่ยนจุ่มเปลี่ยนเพื่อนจุ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกูยิงให้
แม่กูล้มนะ
ใบรูที่มึงเอามาแอบเอาไว้จำได้ปะ
อะไรนะ
ชุบเพื่อนนะรูตรงนี้มึงเอามาแอบสองคนนะมันมาชุบเพื่อนอยู่นะ
ฮัลโหลมึงเหี้ยมึงเหี้ยอะไรสัตว์มึงอยากมึงอยากรู้จักมึงอยากมึงเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยกาวมึงเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยกาวมึงเหี้ยอะไรเหี้ยปากไอ้เหี้ยควายมึงอยากมีบทเหรอไอ้เหี้ยมึงอยู่มึงอยู่มึงอยู่เหรอมึงอยู่แต่เหรอไอ้ควายมึงอยู่แต่เหรอมึงอยู่แต่เหรอมึงอยู่แต่เหรอไอ้เหี้ยควายมึงอยู่แต่เหรอมึงเอากูบ้างมึงเอากูบ้างมึงเอากูบ้างไอ้ควายมึงจะเอากูหรอมึงมึงกูบอกไอ้ควายกูยังไม่เข้าใจเลยเหี้ยเชี่ยโง่ เชี่ยโง่เออ
ยิงยังไม่โดนเลยโง่
ยิงยังไม่โดนเลยโง่โลกเหี้ยอะไรสัตว์โง่โง่โลกเหี้ยอะไรสัตว์โลกโลกโลกไอ้ควายเหี้ยกากเป็นเหี้ยอะไร
เราเพื่อนมา
ตัดอยากมีโบนเหรอไอ้เหี้ยงิวแตกเหรองิวแตกเหรอไอ้สัตว์งิวแตกเหรอ
แล้วมึงเป็นเหี้ย
แล้วมึงงิวแตกเหรอไอ้สัตว์มึงงิวแตกเหรอไอ้สัตว์มึงคือใครวะไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยมึงโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมมึงคือใครวะไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมไอ้ควายไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยโนเนมไอ้ควายไอ้เหี้ยกากเหี้ยปากเดตัดเหี้ยปากเดไอ้เหี้ยมึงมาที่ไอ้เหี้ยปากไอ้เหี้ยมึงเหี้ยปากเหี้ยเงียบดิเงียบดิ
ลงอ่ะแล้วมึงจะ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่
มาช่วยมึงป้ายควายเนี่ยในไฟมีใคร
เป็นเหี้ยอะไรวะมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรควายเป็นเหี้ยอะไรมึงเอ๋ยเหี้ยอะไรมึงเอ๋ยเหี้ยอะไรแล้วมึงไม่พูดอะไรควาย
กระโดดเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยตลกไอ้เหี้ยตลก
โดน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 ไม่พูด
เออยัดดิยัดดิ ร้องไห้ดิ ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยร้องไห้ดิ ชนะอีกแล้วเชลเชล ชนะ
เชี่ยหูเกือบดับไอ้สัตว์
มองเห็นแล้วป่าวะ
เห็นไหม
เห็นเถอะ
ไม่เห็นไม่ได้ไล่เรา ไล่คนนึง ไล่ข้างหลังเรา ไล่ใครไอ้จุ่มเหรอ ไม่ใช่อ่ะ
ไล่อัดตู้ไง
ไล่ตู้
เหลือศพหนึ่งอะไม่รู้หายกี่โมงอะพี่ โอเคนะ
คนดู